กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้ง เอ่อ ก่อนจะไปชมคลิปผมขอกราบขอบคุณทั้ง สี่ร้อยยี่สิบ น่าจะ สี่ร้อยสามสิบ sub แล้วล่ะตอนนี้เออ น่าจะนะกราบขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามและยังเอ่อให้กำลังใจคอยเม้นคอยคุยกันอยู่เรื่อยๆนะฮะกราบขอบคุณอีกครั้งฮะโอ้โหผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆเลยนะเออแสดงว่ามีคนสนใจในสิ่งที่เราทำจริง และผมจะทำต่อไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะหมดแรงอะไรเออหรือว่าจนกว่าจะเซ็งแลนไปเลยล่ะเออก็กราบขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ติดตามมาเม้นกันตลอดเออมาเม้นกันตลอดผมจำชื่อได้แทบทุกคนละฮะเออกราบขอบคุณอีกครั้งนะฮะทั้งสปอนเซอร์ที่ให้ของในเกมเออให้กำลังใจเรื่อยๆก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักผมขอ เอ่อตอบคอมเมนต์ของคุณเกม จี จี Easy ก่อนนะครับ อี ซี ครับ เอ่อเราให้ความรู้เด็กใหม่สักหน่อยหนึ่งเนาะเออตอนแรกผมว่าจะทำคลิปแยกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาบอกว่าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอาชีพแต่ละอาชีพหน่อยครับพร้อม stat กับการหาของสวมใส่ขอบคุณครับ เอ่อ คนที่รู้แล้วก็ข้ามข้ามไปเลยนะครับอาจจะข้ามตรงนี้ไปเลยเออคนที่รู้แล้วพวกเอ่อผู้เล่นเก่าที่มาเล่นใหม่อันนี้ผมพูดถึงผู้เล่นใหม่อย่างเดียวนะ พูดถึงผู้เล่นใหม่เดี๋ยวกลับไปอันนี้ดีกว่า โอเคครับ เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้เอ่อแลนนะครับ แลนออนไลน์จะมีสามโรงเรียนเหมือนเป็นเหมือนเป็นสำนักอะครับ เหมือนเป็นสำนักสามสำนักที่ ที่เราจะต้องอยู่เออจะจะเป็นตายตัวเลยถ้าไม่เลือกสำนักก็เล่นไม่ได้นะครับจะมี เอส จี แล้วก็จะมี Mystic Peak แล้วก็จะมีโรงเรียนฟีนิกซ์นะฮะ เออหลักๆนะที่ผมเห็นเขาเล่นกันเยอะๆก็คือ เอส จี กับ เอ็ม พี ฟีนิกซ์เนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่น้อยน้อยเออ เอส จี น่าจะเยอะสุดมั้งเออแต่ใจผมอยู่ฟีนิกซ์นะเออผมเล่นแต่ฟีนิกซ์อะ โอเคพอคุณเลือกโรงเรียนได้แล้วคุณก็เลือกตัวละครนะครับคุณก็เลือกตัวละคร ตัวละครก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายครับเพศจะมีผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ แล้วก็อาชีพ อาชีพก็จะมีสี่สายมีนักดาบมีนักหมัด แล้วก็มีธนูนะครับ archer แล้วก็จะมีนักเวทนะฮะ สี่สายนี้มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะจะมีพวกบุกทะลวง แทงเอ่อจู่โจมรวดเร็วแล้วก็จะมีสาย support ฮะเออพูดถึงสายดาบ เอ่อ เอ่อ ขอพูดถึงสายดาบก่อนตัวหลักผมนะฮะสายดาบ สายดาบ สายดาบก็จะแบ่งเป็นสามสายเหมือนกันก็จะมีพาว Dex Sprint แต่เซิร์ฟนี้ขอพูดถึงแต่เซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้หลักๆที่เล่นกันก็จะมีสาย sprint ที่มาเป็นแบบโนหนึ่งเลยสาย sprint เอาไว้หากิน แล้วก็สาย Dex ไม่ค่อยมีคนเล่นครับสายแล้วก็สาย Pow เป็นเป็น sprint Pow แล้วก็ Dex นะไล่มาตามลำดับแต่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกสายนะครับไม่ต้องคิดมากสำหรับเซิร์ฟนี้สำหรับ RAN ASIA เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกสายเออแค่จะมีวิธีการเออเล่นแตกต่างแค่นั้นเองฮะ ถ้าอัพพาวก็ได้พลัง ได้พลังได้ความแรงจัดๆเลย ถ้าอัพ Dex ก็เพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มความแรงฮะ ถ้าอัพ Sprint ก็เพิ่ม เอ็ม พี กับเวทค่าเวทแค่นั้นเองฮะ ไม่ต่างกันมาก ไม่มีอะไรต่างกันมากแค่นั้นนะเนาะ แล้วก็ ถามว่าพี่สมมุติผมจะเล่นดาบพาวเนี่ย เซิร์ฟนี้นะ พูดถึงเซิร์ฟนี้ สมมุติผมจะเล่นดาบพาวเนี่ย ผมจะอัพแต้มถึงเท่าไหร่ ดี เออ อัพแต้มถึงเท่าไหร่ดี สมมุติให้เพื่อนๆดูที่ค่าอาวุธ เพื่อนๆเด็กใหม่นะครับ ที่แบบเด็กใหม่เลยที่ที่คุณ อันนี้อันนี้ผมตอบเป็นคุณเอ่อเกม จี จี Easy นะครับ ถามว่าอัพแต้มถึงประมาณไหนดีพี่ ตอนนี้ปัจจุบันนะฮะ ปัจจุบันปัจจุบันวันนี้เลย ก็อัพถึงแค่อาวุธที่เราอยากจะใช้ มีแค่สองอันที่ผมว่าแรงสุดในตอนนี้ที่ใช้ก็คือ มีดเหล็กไหลกับดาบไอ้มีดดอกบัวขาวครับ เออ บัวขาวอะวะ เออสองอัน อ่ะสมมติ สมมติใส่แค่มีดเหล็กไหลก็ได้ ก็อัพพาวแค่สองเอ่อร้อยสี่ร้อยสิบอัพพาวแค่สี่ร้อยสิบถามว่าพี่ ผมสมมติผมอัพค่าพาวตามอาวุธที่ผมต้องการใส่ได้แล้วเนี่ย ผมจะไปอัพอะไรต่อครับ อันนี้พูดถึงสายพาวนะ พอสายเดียวมันไปยากครับ เพื่อนๆต้องเล่นสายผสมเนาะเออ พออัพได้ค่าอาวุธเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆมาลงที่ INT หรือ Sprint ฮะ ให้เพื่อนๆมาลงที่ Sprint เอาให้ไอ้ buff Metal Body เนี่ย ให้ถึง level max เพราะเซิร์ฟนี้ มันใช้ เอ่อ มันใช้ อันนี้เท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ sprint เท่าไหร่ให้เพื่อนๆไปดูนะฮะ เดี๋ยวมันใช้ sprint เท่าไหร่เนี่ย มันเขียนไว้เปล่าวะ เช็คสับสน เอ่อ ไม่แน่ใจว่าใช้ sprint เท่าไหร่ อ่ะ เอาแค่ buff พอ เออ พูดถึงง่ายไม่ต้องข้ามไปดู เอาแค่อัพให้ได้ buff นี้เต็ม buff นี้เต็ม แล้วก็ buff นี้เต็มพอ ถ้าคุณเล่นสายพาวนะ เอาแค่ buff นี้เต็มพอ แล้วดาบนี้จำเป็นไหมนะความแรกกับการใช้ดาบ ดาบก็ดาบพาวไม่ต้องเอาเนาะ สายนี้ไม่จำเป็นนะแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง เอาแค่อัพ skill ให้ได้ skill ที่ต้องการ แล้วก็อัพ คือมันต้องเล่นสายผสมอะครับ ถ้าคุณจะเล่นสายพาวจ๋าๆไม่ได้ไม่งั้นคุณตายแน่ เออ แต่สายที่ผมแนะนำที่สุดก็คือสายดาบ sprint นะครับเซิร์ฟนี้ เออ สายดาบ sprint นี่คือ คือแม่งโนหนึ่งจริงอะคือแม่งโนหนึ่งจริงยังไงรู้ไหมเวลง่าย skill แรง อืมเอาเช่นอย่างเช่นตัวอย่างตัวผมเนี่ย เออ ไม่ต้องพูดถึงตัวเทพตัวอื่นก็ได้ เอาเอาตัวอย่างตัวผมเนี่ย อัพ ผม ผมอัพเกินไปหน่อย จริงๆอะผมจะอัพไอใส่ดาบไร้ฟ้าฮะไม่ใช่ดาบไร้ฟ้าอีดาบอีกขั้นหนึ่งของอันเนี้ย เออ มันจะค่า sprint อยู่ห้าหนึ่งเจ็ดห้าร้อยสิบเจ็ดฮะ เออ ผมจะอัพให้มันอยู่ประมาณห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็จะแล้วก็ลงพาวแล้วด้วยตอนนี้เออลงพาวเหมือนกัน ให้ได้ Bloodlust max ฮะ ให้ได้ Bloodlust max นะ ได้แล้วนะหนึ่ง buff เพื่อนๆสังเกตดูอะสมมติดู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 นะฮะดูดู stat ผมตรงนี้นะ สองเจ็ดหนึ่งนะเดี๋ยวดูอันนี้บัตรลัดเลเวลห้านะเฮ้ยอยู่ไหนวะเจ็ด อ่ะ นี่เพิ่มมา สามสิบกว่า เออถ้าบัตรลัด max ก็น่าจะเพิ่มประมาณเท่าไหร่ห้าสิบป่ะประมาณนั้นแหละผมไม่แน่ใจ ประมาณสี่สิบห้าสิบเออ คือดาบสปินน่ะมันจะพิเศษกว่าสายอื่นก็คือสมมติคุณเล่นดาบพาวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ คุณเล่นดาบปิ้นใช่ไหมสมมติคุณเล่นดาบปิ้นเสร็จปุ๊บคุณต้องเอานี่ให้ max เสร็จปุ๊บ แล้วก็ buff ต้อง max buff ต้อง max นะ buff ต้อง max แล้วก็ถ้าซอสมิสซอรี่ต้อง max ครับเพราะมันจะมีผลกับ ตัวเราด้วยเหมือนกันฮะมันจะมีผลกับตัวมันแต่มันไม่เกี่ยวกับดาบพาวนะเขาเขียนว่าเมื่อใช้ดาบ แต่มีดแต่ดาบพาวมันเป็นมีดครับเออใช่ไหมเกี่ยวไหมเออถ้าใครถ้าใครอันนี้ถ้าใครถ้าใครแม่นกับผมก็เข้ามาตอบที แต่แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เออน่าจะเป็นประมาณนี้ มีแค่หลักๆที่ ดาบพาวดาบปิ้น ดาบปิ้นแนวทางเล่นก็ประมาณนี้อัพให้ได้อาวุธที่ต้องการอัพ stat เออให้ใส่อาวุธที่ต้องการเรื่อง เสร็จปุ๊บใช่ไหมเรื่องแต้ม skill ต้องระวังนะครับเรื่องแต้ม skill เพราะแต้ม skill มันจะไม่พอแน่นอนต้องไปหาทำ quest เอาแต้ม skill เพิ่มจากน้องหมวยซ่าตรงนี้ครับไอ้น้องหมวยตรงนี้แล้วก็พอเวลร้อยห้าสิบก็จะมี achievement เอ่อ ทำ quest อ่ะเออทำ quest ได้แต้ม skill เพิ่มอีกยี่สิบอีกยี่สิบมั้งประมาณยี่สิบเออแค่นั้นเองฮะแนวทางการเล่น อันนี้พูดถึงเด็กใหม่นะพูดถึงเด็กใหม่ พวกพวกไอ้ skill เนี่ยยังไม่ต้องไปอัพ max หรอกครับเอออัพให้มันมาสุด skill นี่ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถามว่าพี่ ระดับ dex อะ ดาบ dex อะดาบ dex เป็นยังไง ดาบ dex ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะแต่ไม่แนะนำ ไม่แนะนำมันโอเคนะแต่ไม่แนะนำ หนึ่ง skill ไม่ไกล อ่ะมันมี skill ไกลบาง skill ครับ skill เก้าเจ็ด skill เคลี้ยงดาบร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมแล้วก็จะมีร้อยยี่สิบเจ็ดปักลงพื้นแล้วก็จะมีร้อยมันมันมันเหมือนอยู่ตรงกลางอ่ะ ถ้าเราเล่นดาบ dex ไอในในเซิร์ฟเวอร์นี้มันเหมือนอยู่ตรงกลางอ่ะเออมันก็โอเคอะแต่ผมว่าไม่แนะนำแนะนำให้แบบสมมติคุณเป็น เอ่อ newbie player ในเกมแรนนะครับเล่นปิ้นไปเลยเล่นปิ้นไปเลยเผื่อหาตังค์จริงเข้ากระเป๋าด้วยครับเออเล่นปิ้นไปเลยเล่นปิ้นแล้วก็แบบว่าแบบ เอาให้มันสุดๆไปเลยครับเนี่ยเหมือนผมเนี่ยที่กำลังจะไปเรื่อยๆเนาะเออส่วนเรื่องชุดเรื่องอาวุธ เรื่องชุดเรื่องอาวุธเออถ้าเพื่อนๆฟาร์มไปเรื่อยๆครับมันก็จะ หาเงินซื้ออาวุธได้ประมาณห้าหกแสนเล่มนี้ผมตัดมาเท่าไหร่วะห้าแสนมั้ง เออไม่บวกนะตัดมาห้าแสน ห้าแสนเงินห้าแสนไม่ได้หายากหรอกครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาฟาร์มเนาะเออเรื่องส่วนเรื่องชุดให้ใส่อาวุธให้ใส่ชุดฟรีไปก่อนครับเหมือนที่ชุดที่ผมใส่นะอันนี้พูดถึงผู้เล่นใหม่นะ ใส่ชุดฟรีไปก่อน ชุดเวลร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ที่ท่าเรือผมทำคลิปไว้แล้วถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ ว่ากันโอเคจบแล้วนะสำหรับสายดาบเดี๋ยวต่อไปไปสายหมัดดีกว่าเออต่อไปไปสายหมัดดีกว่าแล้วเรื่อง skill เหมือนกันครับ เรื่อง skill ไปทำ quest ลูกแก้วแลกเอาได้เลยเออ skill หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดอะครับ skill เอ้ย skill เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดสามารถซื้อที่ร้านเนาะสำหรับเด็กใหม่นะแต่ skill สี่เจ็ดขึ้นไปก็ไปทำ quest นอกโรงเรียนที่ผมทำคลิปไปแล้วเอ้ยเออไปทำ quest นอกโรงเรียนอะตรงครูฟิสิกส์ของแต่ละโรงเรียนนะฮะเออแล้วก็ไล่ไปเลย ถึงร้อยหกสิบเจ็ด ก็ฟรีไม่ต้องไปซื้อแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปซื้อก็เอ้ยไม่อยากเสียเวลาทำ quest ก็ซื้อได้ครับบาง skill มันถูกบาง skill มันแพงก็ไล่ตั้งแต่ สองหมื่น ถึงแสนนะครับเอ้ยสองหมื่นถึงสามแสนเออก็ไล่ไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะก็แค่นั้นเอง ก็น่าจะจบแล้วล่ะสำหรับสาย ดาบแต่สายดาบสิ่ง สายดาบอะผมย้ำเลยว่าดาบปิ้นเนี่ยแม่งมาจริงแม่งมาแรงมากเออทุกคนเล่นดาบปิ้นฮะ ทุกคนเล่นดาบปิ้นเพราะมันหาเงินได้อะทุกคนเขาเล่นเกมนี้เพราะ ทำธุรกิจนะครับโอเคจบแล้วสำหรับดาบปิ้นโอเคครับ เรามาพูดถึงเอ่อหมัดกันบ้างดีกว่า สำหรับเซิร์ฟนี้ผมที่ผมผมชอบพูดประจำว่าสำหรับเซิร์ฟนี้เพราะสายอื่นความ balance ของตัวละครมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันมันพูดยากเออ สำหรับเซิร์ฟนี้นะเออ สำหรับเซิร์ฟนี้สายหมัดที่แนะนำมากที่สุดก็คือหมัดปริ้น กับหมัดพาวเออแนะนำเลย หมัดปริ้นกับหมัดพาว หมัดพาวนี่คือแรงมากเลยนะคือแบบต่อยคนตายอ่ะแรงมาก ถามว่านี่ไงมีสามสายไหมครับมีหมัดปิ้นหมัดพาวหมัดเด็กเห็นไหมฮะหมัดพาวก็เพิ่มความแรงได้เห็นไหมฮะ เพิ่มความแรงได้ตามตามสถานะ ไล่ทีละสายดีกว่าไล่ทีละสายดีกว่าไล่ทีละสาย ถามว่าพี่ผมอยากเล่นหมัด อยากเล่นหมัด และอยากเป็นแบบตัวตัวแรกเลยอยากเป็นตัวแรกอยากให้เป็นแบบหัวหัวเรือของแบบไอดีอ่ะเออผมอยากเล่นหมัดพี่แนะนำให้เล่นหมัดปิ้นครับ หมัดปิ้นดียังไงหนึ่งมี buff เพิ่มการโจมตีช่วงเวลาหนึ่งมี buff ครับมี buff สอง skill ไกล สาม skill ไม่ค่อยมิดเออตีติดตลอด หนึ่งสองสามสี่ skill หมู่ skill คุณจะเริ่มหมู่ตั้งแต่ห้าเจ็ดไปเรื่อยๆครับมันจะหมู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมร้อยเจ็ดเนี่ย ขึ้นเต่า แล้วก็รอ ร้อย เออเดี๋ยวสักครู่ฮะ โทษทีฮะเมื่อกี้ไปทะเลาะกับหมามาครับหมาเนี่ยหมาสองตัวที่บ้านผมเนี่ย พูดถึงหมัดปิ้น ดีปิดมอนได้กว้างมี skill หลากหลายฮะเออ skill ส่วนมากมัน มันฟาร์มง่ายอ่ะที่ที่ที่ทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นเพราะมันฟาร์มง่ายครับเออฟาร์มง่ายเหมือนเดิมครับอยากใส่หมัด อะไรเนี่ยส่วนมากที่เห็นเห็นเขาใส่เขาใส่หมัดเนี่ยเดี๋ยวชื่อหมัดอะไรวะ อ่ากังฟูสนับกังฟู ส่วนมากก็ stat ก็ สี่สองหนึ่งใช่ไหม เล่นหมัดพาวทั้งคู่เลยเหรอ ดูสิ อ่า หรือจะเป็นถุงมือเสือขาว แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นเลย ขอแค่อัพอาวุธให้ได้เต็มพอเนอะเนาะอย่างที่บอกครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหน ขอให้อัพ stat ไปถึงอาวุธที่ต้องการพอ แล้วก็เอา stat ที่เหลือไปเป็นสายสายสำรองฮะ เนี่ยครับ สกิลพื้นฐานก็ผมขอโทษจริงฮะผมไม่สามารถเล่นให้ดูได้เพราะมันต้องใช้เวลาแน่เลยที่จริงผมว่าจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นด้วยซ้ำแต่มัน เดี๋ยวค่อยรีวิวแบบจังๆอีกทีหนึ่งรีวิวสกิลอันนี้เป็นแบบพูดถึงคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับมือใหม่เนาะเออ โอเค ต่อมาก็จะเป็นสายพาวครับ สายพาวนี่ถือว่ายอดฮิตมากเลยนะสำหรับแรนเซิร์ฟนี้หมัดพาว หมัดพาว ไม่ว่าคุณจะเล่นหมัดเด็กหมัดปิ้น คุณก็ต้องอัพสกิล power kick ให้ได้ max เพราะมันจะเพิ่มความแรงแบบแรงเหี้ยๆแรงเหี้ยๆจริงๆครับแรงเหี้ยๆจริงๆแรงมาก หมัดพาวก็จะมีสกิลหลักๆนะครับก็จะมี buff พาวแล้วก็จะมีเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดลงไปเนี่ยท่าเนี่ยเป็นท่าที่แบบว่า โคตรดังเลยในแลนจริงชื่อว่าท่าเหยียบนรกครับเหยียบปุ๊บแล้วนรกมันจะแตกอะเท่มาก แล้วก็จะมี ankle knee มีโดดเหยียบมีหมุนเตะแล้วก็มีตีลังกาเตะแล้วก็มีเอ่อ whirling dragon kick นะฮะเออก็ถือว่าใช้ได้แต่สายพาวผมไม่ค่อยแนะนำเพราะมันบาง มันบางมาก มันบางมากมันปิดมอนได้ก็จริงแต่ถ้าคุณเป็นเด็กแล้วไม่มีคนช่วยอ่ะคุณต้องไปลากมอนก่อนเองนะคุณต้องไปลาก เข้าใจความหมายว่าคุณต้องไปลากมอนแล้วก็หาคนมาปิดอ่ะเออ มันมันมันยากมากเลยอ่ะเออผมแนะนำให้เล่นหมัดปิ้นนั่นแหละมี buff ปิ้นมี buff ตั้งกี่ buff มีตั้งรับหนึ่งเพิ่มความเร็วในการความอดทนการใช้หมัดเหมือนเพิ่มป้องกันใช่ไหมเออมี buff นี้ อ่าโอเคแค่นี้ฮะเออแค่นี้พูดถึงหมัดเด็กกันมาดีกว่าหมัดเด็กเป็นสายที่แบบว่า ในแลนจริงนะ ทุกคนต้องเล่นหมัดเด็กเพราะแม่งเท่ แค่นั้นเองแม่งเท่แล้ว skill แม่งรัวเข้าใจไหม skill แม่งรัว skill รัวมากเลยนะ หรือว่า เนี่ยครับดูนะดูนะ สายเด็กก็จะมี skill buff เหมือนกันนะครับนี่จะมีสาย buff ท่านี้ เพิ่มความหลบหลีก เฮ้ยมันมี buff ไอ้เขียวๆอีกอันนึงไม่ใช่วะอันนี้มี evasion ด้วยฮะเฉพาะเฉพาะสายหมัดนะ มีพลังหมัดเนี่ยค่อนข้างจะมี buff เยอะนะหมัดเนี่ยค่อนข้างจะมี buff เยอะมาก ถ้าเล่นสาย ปิ้นจริงๆนะแล้วก็เผื่อแต้มมา ได้ เอ่ออันนี้ด้วยครับ power kick แล้วก็ evasion dance ก็จะดีมากเลยเออโอเคช่างมันช่างมันพูดถึงหมัดเด็กต่อ หมัดเด็กในเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่ค่อยฮิตนะสำหรับสำหรับผมที่ผมเห็นนะที่ผมเห็นนะมันยังไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่มันมันเป็นสายกึ่งกลางที่ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะเออถ้าจะเอาแรงเลยเลยเอาแรงเลยจริงๆอ่ะหมัดพาวถ้าจะเอาฟาร์มเก่งๆหมัดปิ้นเออหมัดเด็กมันเหมือนเป็นแบบกึ่งกลางอ่ะใครจะอยากอยู่กึ่งกลางใช่ไหมถ้าสุดมันก็ต้องสุดไปเลยเนาะเออ สุดก็ต้องสุดไปเลย เอ่อส่วน skill หมัดเด็กที่เป็น combo ใหญ่ๆเลยนะครับก็จะมี เอ่อ Seven Deadly Sin คือเจ็ดหมัดรัวคือดังมาก Seven Seven Deadly Sin เนี่ยคือมันเป็นแบบ หมัด skill ที่โคตรดังใน LAN จริงอ่ะคือแม่งยอดฮิตในการแบบ คือหมัดเด็กเนี่ยมันสู้ยากมากนะคือ skill มันรัวแล้วยิ่งคุณใส่หมัดเฟนนะยังจะยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลยโอ้โห ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมาครับสายธนูหรือ archer นั่นเอง สายธนูคงไม่ต้องบอกนะครับว่ายิงไกล ยิงแรงยิงเร็วเป็นอาชีพหนึ่งที่ขี้โกงมาก เป็นอาชีพหนึ่งที่ขี้โกงมากสำหรับผมธนูนะ เพราะ ยังไงอะ มันยิงไกลยิงเร็วอะและยิงแรงด้วยเออถึกด้วย เอาหลักๆเลยที่ผมเห็นนะธนูเนี่ยมีให้เห็นหลายสายมาก อืม ธนูมีให้เห็นหลายสายมาก ขอเริ่มจากเอ่อ นูอะไรดีนะ นูที สายสนูเด็ก สายธนูเด็กเนี่ยสร้างใหม่เหรอ ครับ ขอบคุณครับ เจ เอฟ ซี ผมติดตามอยู่นะขอบคุณครับพี่คุณ FBI นะครับไหนคุณคือใครเนี่ย โอ้โหร้อยแปดหก สุดยอดเลย <laughs> เอ่อพูดถึงนูเด็ก นูเด็กเนี่ย นี่มาดักรอนะเนี่ยจริงอะ เออ อย่าเดียวนะอย่าเดียวอะไรมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหให้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยจะดีเหรอ <laughs> ออกช่องอยู่นะ คุณ F คุณ FBI นะ ไว้แจกเด็กครับครับ <laughs> รู้ได้ไงผมแจก รู้ได้ไงผมชอบแจก <laughs> คุณ FBI คุณ FBI ขอบคุณนะครับ ที่คุณให้เงินผมมา หนึ่ง เอ็ม ที่เป็น เอ่อ ผมดูทุกวัน <laughs> โอ้ย มีแต่คนติดตามขอบคุณครับพี่ มากจริงๆ เท่อะเออ หนึ่ง เอ็ม <laughs> มาย้อนวันวานใช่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 แหม ย้อนซะหนึ่งแปดหกเลยนะ เมื่อวานมาไม่เจอ เออ ย้อน ย้อนซะ กดหมวกไปนี่ก็หมดแล้ว <laughs> ผมมาช่วยผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่นใหม่โปรโมทเซิร์ฟผมนี่ไงเหรอจริงอ่ะดีใจมากเลยครับเพิ่งมาย้อนเมื่อวานกลับมาย้อนวันวานดีใจมากเลยเก่าๆในแดนจริงมันดีมากเลยโอเคแลนจริงบวกสิบโหโคตรเท่เท่สีฟ้าบวกสิบแลนจริงก็ <laughs> เอาไปไหนละเขาเดินไปไหนละเฮ้ยเอากำมันมีมอนหน้าโรงเรียนด้วยเหรอเกินไปโอเคขอนอกเรื่องไปนิดนึงฮะเออธนูสายเด็กธนูเด็กธนูพาวธนูปิ้นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะธนูเวทก็จะมี buff เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็จะมี skill หมู่ที่รุนแรงมากเออส่วนธนูพาวเนื้อเนื้อเน้นๆนะบอกเลยจุกๆอ่ะถ้าใครโดนเข้าไปนะจุกๆแรงจริง ในเซิร์ฟนี้สามารถเห็นได้ทุกสายครับเออเห็นได้แต่เห็นหลักๆคือเลยธนูเวทเพราะมันยิง โดนหลายตัวเนาะเพราะมันยิงเพราะมันยิงโดนหลายตัว ก็ แล้วแต่จะเล่นเลยครับแต่ถ้าผมแนะนำนะในเซิร์ฟนี้นะผมแนะนำธนูเวทหรือธนูปริ้นนั่นเองฮะ ธนูปริ้นกับธนูเด็กที่จะแรงเป็นพิเศษครับ buff ของ ธนูเด็กท่านี้คือโกงมากๆนะครับธนูเด็กเนี่ยสามารถหลบได้ถึงเท่าไหร่หลบได้ถึงร้อยไหม เออ หลบได้ถึงร้อยไหม ใครก็ได้ตอบผมที่แลนเซิร์ฟนี้ธนูเด็กหลบได้ถึงร้อยไหมเอออยากรู้เออ ไปแล้วครับขอบคุณครับพี่ ครับ ขอให้ติดตามด้วย <laughs> ครับครับ เออ มันแรงอ่ะมันหลบมันหลบอ่ะคือหลบหลีกตรงเนี้ยครับ คือมันดีดีจัดเลยนะหลบหลีกเนี่ยคือตีมิดนะครับคำว่าตีมิดเข้าใจความหมายคำว่าตีมิดไหมเออ monster ไม่สามารถตีคุณเข้าได้ครับมันจะมิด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 ฉลับอีฉลับฉลับอีเวเต็ดอีเวเต็ดฉลับฉลับเออ ถ้าเล่นจริงนะนูเด็กผมว่าผมอยากเล่นนูเด็กกว่าถ้าถามผมนะเออแต่นูปิ้นก็น่าเล่นอ่ะเออนูปิ้นแหละฟาร์มง่ายเออ <laughs> หนูพาวก็แรงครับเนื้อเนื้อเน้นๆบอกเลย โอเคประมาณนี้สำหรับสายธนูเพราะเรื่องอาวุธเรื่องชุดเนี่ยเราเราเราพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเอาเงินไปฝากก่อน สายสุดท้ายของวันนี้หรือ อี พี นี้มันสิ้นสุดแค่ปีเอ่อตัวนี้นะครับสายพระ หรือสายเวทที่ทุกคนขาดไม่ได้ทุกตี้ต้องมีครับ สายพระทุกตี้ต้องมีพระฮิวนะไม่ใช่พระพราวครับเออ สายพระเนี่ยมัน สายพระหรือสายเวทเนี่ยมันค่อนข้างจะ เล่นยากหน่อยสำหรับผมนะสายพระสปรินต์เนี่ยคือเล่นยากตอนนี้เราเล่นได้แค่พระพาวกับพระพระปิ้นนะครับใน patch อี พี สามเนี่ยเล่นได้แค่พระ ปิ้นกับพระพาว ขอพูดถึงพระพาวดีกว่าพระพาวน่าจะพูดง่าย พระพาวหลักๆเลยนะ ก็โจมตีเน้นๆครับโจมตีเน้นๆเลย โจมตีเน้นๆแต่ผมไม่แนะนำตอนแรกเพราะมันจะเวลยาก อืมเข้าใจความหมายไหม สมมุติคุณไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะคุณจะเวลยากมากคุณจะโดนตีแรงมากถ้าถามว่าพี่ผมอยากเล่นพระพาวจริงๆผมจะทำต้องทำไงครับ ให้เล่นพระพาวผสมพระปริ้น เอาถามพี่ ผมจะเล่นยังไงอ่ะ เออเล่นพระปริ้นให้ได้ เอ่อ friend หรือ berserker aura ครับมันเล่นยากอยู่นะผมบอกเลยว่ามันเล่นยากอยู่นะ การที่เราจะอัพพาว สามร้อย สามร้อย สามร้อยเก้าสิบสามหรืออัพพาวสามร้อยเก้าสิบสามถูกต้องไหมครับแล้วก็ต้องอัพสปรินต์ให้ถึง สี่ร้อยสามสิบเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมันทำได้ไหมนะเซิร์ฟเนี่ยถ้าใคร ถ้าใครรู้ว่าทำได้เนี่ยตอบผมทีว่ามันทำได้ครับ พระพาวอ่ะมันจะมันจะมันจะหนักใจอยู่นะมันจะหนักใจอยู่เวลาเราเล่นนะครับเออถามว่าแรงไหมแรงแต่มันจะค่อนข้างเล่นยากเล่นลำบากอืม กว่าสายอื่นเออมันจะบางอ่ะมันจะบางมันจะนู่นนี่นั่นมันจะบาง จบไปสำหรับสายพาวแค่นี้ครับสายสายพาวไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเอออัพ skill นู่นนี่นั่น skill ก็ไม่ค่อยหมู่ด้วยนะ สายพาวอ่ะเออ skill ก็ไม่ค่อยหมู่ เห็นไหมก็มี buff buff เดียวครับก็มี Gift of Light buff เดียวแค่นั้นเอง เข้าใจง่ายอยู่สายพาว ส่วนพระสปิน พระสปินในปัจจุบัน อี พี สาม มีอยู่สองสายสายโจมตีกับสายช่วยเหลือ สายโจมตี skill ก็จะเป็น skill โจมตีหมดเลยครับเห็นไหม skill เป็น skill โจมตีหมดเลยแต่ใช้ค่าสปินเหมือนกันนะ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเสกหิน buff นู่นนี่นั่นเพิ่ม คือโจมตีด้วยธาตุพิเศษนะครับธาตุอุกกาบงโวยไหมฮะ เห็นไหม มันจะเปลืองมากเลยนะเออหรือว่าถ้าใครแบบใจช่วยเหลือจริงๆอ่ะ ผมว่าเล่นสาย support ดีที่สุดแล้วครับ พระเล่นสาย support คือดี ที่สุดตอนนี้นะคือดีสุดตอนนี้ถามว่าพี่ถ้าผมจะเล่นสาย support อ่ะ คุณไม่ต้องกลัวครับ คุณทำอะไรไม่ได้แน่นอนทำอะไรใครไม่ได้แน่นอนและจะมีคนช่วยคุณตลอด พระ อย่างที่ผมบอกครับพระ ทุกตี้ ต้องการพระทุกตี้ทุกที่ต้องการพระอืมเชื่อผมได้เลย ถ้าตี้ไหนไม่เอาพระปิ้นหรือพระฮิวมาถีบหน้าผมได้เลยในเซิร์ฟในเกมแลนนะในเกมแลนนะ ถ้าตี้ไหนไม่รับพระฮิวเอาเอาตีมาถีบหน้าผมได้เลยอันนี้พูดถึงคนเล่นใหม่นะ ถามว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวติดคอ ถามว่าพระช่วยเหลือ ดียังไงโอ้โห สุดคำบรรยายครับนี่เลย skill แรก เพิ่มค่า ค่าความอดทนให้กับเพื่อน ไหนวะ ค่าความอดทนให้กับเพื่อนนี่หนึ่ง buff ที่ดีมาก Inspire สองเพิ่มค่าพลังป้องกันให้แก่เพื่อนนี่ buff buff สองอันแล้วนะอดทน กับเพิ่มพลังป้องกัน สาม ฟื้นฟูชีวิตในสถานะผิดปกติของเพื่อนในทีมนี่คือ buff ที่นั่นนี่คือนี่คือ buff หลักๆที่ผมชี้ให้ดูนะหนึ่งสองสาม ต่อมาเป็นท่าที่ พระทุกคนต้องอัพให้ level max ก็คือ Heaven Treatment เป็นท่า buff ที่ ใช้ทุกที่นี่คือท่า heal พูดผิดขอโทษครับเป็นท่า heal ที่พระต้อง เป็น skill number one ของพระก็คือ Heaven of Treatment ครับเป็น skill heal ที่เพื่อนๆเห็นนะ heal ทั้งตี้อ่ะ heal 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 เพื่อไม่ให้เพื่อนตาย เล่นพระโฟกัส skill นี้ครับสว่า skill นี้เป็น skill heal ต่อมา skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะ Confusion Strike เพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนประมาณ สี่สิบ หน่วยมั้ง สามสิบ หน่วยหรือ สี่สิบ หน่วยเนี่ยเยอะมาก อืม ต่อมา skill ยอดฮิตเหมือนกันครับ Massive Haste เป็น skill ใจแดงครับ เอาไว้ลากมอน เอาไว้ไล่กดคน เอาไว้วิ่งหนีนู่นนี่นั่น นี่คือ skill ที่พระขาดไม่ได้ คือ skill Massive Haste ฮะ เออ skill วิ่งเร็ว ทั้งทีมนะ ทั้งทีม ต่อมาครับก็จะเป็น Berserker Aura เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนดูเยอะมาก แล้วก็จะลดพลังป้องกัน แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง พระ พระเนี่ย ถ้าสองสายผมพูดผิดตอนแรก มันค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่นะ เออ มันค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่นะ เออ แถมเล่นง่ายด้วย มีคนให้ของ มีคนแจกของตลอด มันดีตรงนี้แหละครับ ก็คือคุณเป็นพระ มีแต่คนต้องการตัวคุณอะจริงๆ ทุกที่ทุกเวลา ต่อมาก็ skill นี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ อันนี้ฟื้นคืนชีพให้เพื่อน เอ่อ โจมตี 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 พระมีแค่นี้เอง สาย support มีแค่ สามร้อยสี่สิบ กับ สามร้อยเก้าสิบ หูแปดร้อยแต้ม แปดร้อยแต้มถ้าพระพาวได้ แปดร้อยแต้มนี้แต่แต้ม skill คือสิ่งที่ลำบากใจที่สุดสำหรับสายพระก็คือแต้ม skill เนี่ยแหละครับ แต้ม skill มันน้อย อืม ก็ประมาณนี้สำหรับพระเนาะถ้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกัน ที่มันโชว์ skill ให้ดูได้เนาะจะทำคลิปอีกเซิร์ฟหนึ่งที่โชว์ skill ให้ดูได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปหน้าเอาคลิปนี้เป็น basic ก่อนแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณ FBI อีกครั้งหนึ่งครับที่ให้เงิน M ผมมาเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเด็กเนาะช่วยเด็ก แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ